ทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปหางานพาร์ทไทม์ที่เด็กอายุ 15 หรือช่วงม.ปลายเขาทำกันเนาะที่เซ็นทรัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Swensen's MK หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะลองไปสมัครดูเลยแบบเดินตรงไปเลยแบบ ไม่ได้แบบสมัครออนไลน์นะแบบตรงไปเลยแบบจะรู้ไหมว่าเราจะได้งานไหมจะได้แบบทำแบบไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขอนแก่นเลยนะคะ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วนะคะ Swensen's เราจะหาที่ Swensen's MK ดูแล้วเราจะมาทำเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเขารับแบบไหนเนาะก่อนที่จะไปหางานพาร์ทไทม์เดี๋ยวขอแวะดู iPhone 12 ก่อนอยากได้มากขอดู iPhone 12 ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลย
นี่แบบลอง iPhone 12 อันนี้ สวยอ่ะ อยากเบิ่งเครื่องแต่มันออกมา อันนี้ 12 ธรรมดาเครื่องว่าต่างกันนะ12 Pro กับ 12 ธรรมดาอ๋อต่างกันแล้ว อันนี้คือ 12 mini
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากการดู iPhone 12 แล้วคือแบบสวยมาก iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 ธรรมดาเนี่ย เครื่องแบบต่างกันแบบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แต่ 12 Pro Max คือเท่าฝ่ามือเลยนะ แวะวัดสันซื้ออะไรซื้ออันนี้ไง ซื้อใบวชิรวิทย์ <laughs> อยากได้
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてし
ตอนนี้เราอยู่ที่แฟรี่ขอนแก่นกำลังไปหางานพาร์ทไทม์แต่ว่าเมื่อกี้ KFC เขาประกาศรับแต่เป็นพนักงานประจำเนาะเราก็เลยจะไปหาดูเรื่อยๆว่าร้านไหนจะรับนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เมื่อกี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเราก็จะหา MK MK Swensen's แต่ว่าคนเยอะไม่ได้ไปถ่ายเราก็เลยมาดูที่แฟรี่แต่ว่า อายุ 15 นี่จะทำ Swensen's MK พวกเนี้ยได้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีสาขาไหนรับบ้างก็ต้องลองเข้าไปหาดูนะคะค่ะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาสรุปกันสำหรับการไปตามหางานพาร์ทไทม์ที่ขอนแก่นนะคะ ก็คือ ถึงแบบในเน็ตหรือแบบตามที่ต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตจะบอกว่าอายุ 15 ปีสามารถทำ Swensen's MK อะไรประมาณนี้ได้ แต่ว่าแบบความเป็นจริงก็คือเขาแบบอยากจะรับแบบ 18 ปีขึ้นไป เพราะว่า มีกฎของกรมแรงงานก็คือห้ามใช้เด็ก ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีในการทำงานเนาะเพราะว่ามันผิดกฎหมาย แต่ว่าบางที่หรือแบบในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีอยู่ในการรับเด็กที่แบบอายุ 15 แต่ยังไม่ถึง 18 แต่ตามต่างจังหวัดก็คือ ไม่มีเลยแบบ นอกจากจะเป็นร้านหมูกระทะ เดี๋ยวต่อไปก็จะลองไปสมัครร้านหมูกระทะ ถ้าได้ก็จะมาทำ vlog อะไรนะ vlog ทำงานให้ดู แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปตามหาก็เหมือนแบบ หางานบวกไปเที่ยวเนาะก็คือ ก็ มันก็หายากเดี๋ยวนี้งานพาร์ทไทม์คือหายากมาก ถ้าแบบใครมีผู้ติดตามหรืออะไรก็แนะนำให้ขายของออนไลน์ไปเลยจะสะดวกกว่าที่จะมาหางานพาร์ทไทม์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึง ถ้าชอบคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย